สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะนำเสนอผลการจัดอันดับ 10 อันดับประเทศที่ใช้มอเตอร์ไซค์มากที่สุดในโลก ซึ่งเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ worldatlas.com และการจัดอันดับนี้จะวัดจากจำนวนครัวเรือนที่มีรถจักรยานยนต์ต่อจำนวนครัวเรือนในประเทศนั้นๆ ย้ำว่าไม่ได้วัดจากจำนวนรถจักรยานยนต์นะครับ วัดจากจำนวนครัวเรือนที่มีรถจักรยานยนต์ต่อจำนวนครัวเรือนในประเทศครับ จะมีประเทศไหน และประเทศไทยจะติดอันดับหรือไม่ไปชมกันเลยครับ อันดับ 10 ประเทศบราซิล มีรถมอเตอร์ไซค์ 29% อันดับ 9 ประเทศฟิลิปปินส์มีรถมอเตอร์ไซค์ 32% อันดับ 8 ประเทศไนจีเรีย มีรถมอเตอร์ไซค์ 35% อันดับ 7 ประเทศปากีสถาน มีรถมอเตอร์ไซค์ 43% อันดับ 6 ประเทศอินเดีย มีรถมอเตอร์ไซค์ 47% อันดับ 5 ประเทศจีน มีรถมอเตอร์ไซค์ 60% อันดับ 4 ประเทศมาเลเซีย มีรถมอเตอร์ไซค์ 83% อันดับ 3 ประเทศอินโดนีเซีย มีรถมอเตอร์ไซค์ 85% อันดับ 2 ประเทศเวียดนาม มีรถมอเตอร์ไซค์ 86% ข้อมูลจากเว็บ Statista ระบุว่า เวียดนามมีรถจักรยานยนต์มากกว่า 65 ล้านคัน จากจำนวนประชากรประมาณ 90 ล้านคน อันดับ 1 ประเทศไทยมีรถมอเตอร์ไซค์ 87% จากข้อมูลของ BBC ระบุว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ที่จดทะเบียนในประเทศไทยประมาณ 20 ล้านคัน และไม่ได้จดทะเบียนอีกประมาณ 1 ล้านคัน และประเทศไทยเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์สูงที่สุดในโลก โดยมีสถิติการเสียชีวิตจากผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์เฉลี่ยปีละประมาณ 5,000 คน หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ